ธีรเดชครับประธานนปช.ก็มั่นใจนะครับว่าการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระนับจากนี้นั้นจะส่งผลโดยตรงในเชิงลบต่อการทำหน้าที่ของรัฐบาลและก็จะเป็นไปในทิศทางเดียวกับการดำเนินการของทางกลุ่มกปปส.ด้วยครับ
สุเทพเทือกสุบรรณ เตรียมการประกาศชุมนุมใหญ่ 15 วัน เขารู้ผลก่อน เพียงแต่ว่า คนเสื้อแดงไม่ได้แยแสกับคำตัดสิน เพราะเรารู้ ว่าถึงอย่างไร เป็นคำตัดสินที่เป็นลบและไม่มีความยุติธรรมใดๆทั้งสิ้น ดังนั้น สุเทพจึงกำเริบเสิบสารเมื่อคืนนี้ สถาปนาตัวเองเป็นรัฐาธิปัตย์ บังอาจ จะเสนอชื่อคนเป็นนายกรัฐมนตรี
นี่เป็นบางช่วงบางตอนในการปราศัยของนายจตุพรพรหมพันธ์ประธานนปช.ที่เน้นย้ำกับผู้ชุมนุมนปช.ให้เตรียมความพร้อมนะครับในการระดมพลออกมาต่อต้านแนวทางของกลุ่มกปปส.ที่เชื่อว่าจะสอดคล้องกับการทำหน้าที่ขององค์กรอิสระที่จะส่งผลเชิงลบต่อรัฐบาลซึ่งการชุมนุมครั้งนี้นะครับชัดเจนแล้วว่ามีประชาชนจำนวนไม่น้อยนะครับที่ไม่เห็นด้วยกับการล้มล้างประชาธิปไตยของกลุ่มกปปส.ดังนั้นนะครับการชุมนุมใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์นี้นะครับประธานนปช.บอกว่าจะเป็นการชุมนุมครั้งสุดท้าย ขณะที่นายณัฐวุฒิใสยเกื้อเลขาธิการนปช.ฝากถึงการทำหน้าที่ของทหารนะครับโดยเฉพาะการแสดงบทบาทและจุดยืนของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาผู้บัญชาการทหารบกต่อแนวทางของกลุ่มกปปส.โดยเฉพาะความพยายามของนายสุเทพเทือกสุบรรณเลขาธิการกปปส.ที่ประกาศจะ นำเสนอทูลเกล้ารายชื่อนายกรัฐมนตรีคนกลางโดยมองว่าเป็นการกระทำที่มิบังควรครับ
แต่หากนายสุเทพทำได้ จะเท่ากับอำนาจนั้นเป็นของนายสุเทพเทือกสุบรรณและนายสุเทพจะใช้อำนาจโดยตรงเหนือนิติบัญญัติเหนือบริหารเหนือตุลาการพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาท่านมีความรู้สึกอย่างไร
สำหรับมาตรการรักษาความปลอดภัยในวันนี้นะครับได้มีการประชุมทำความเข้าใจกาดนปช.ในการตั้งจุดตรวจร่วมกันระหว่างทหารและก็ตำรวจนะครับโดยเฉพาะจุดด้านหลังของเวทีปราศัยตรงบริเวณริมคลองทวีวัฒนาซึ่งในคืนที่ผ่านมานั้นนะครับก็ได้มีการเพิ่มกาดจาก 3,000 คนเป็นกว่า 4,000 คนนะครับเนื่องจากเป็นจุดเสี่ยงที่จะต้องจะเสี่ยงต่อการเกิดอันตรายแล้วครับและก็ถือเป็นคืนสุดท้ายที่จะมีการชุมนุมด้วย ในส่วนของการจราจรโดยรอบพื้นที่การชุมนุมนั้นก็พบว่าบริเวณถนนพุทธมณฑลสาย 4 ที่จะมุ่งหน้าไปยังถนนเพชรเกษมนะครับการจราจรนั้นถือว่าติดขัดอย่างหนักเนื่องจากมีการนำรถบัสของผู้ชุมนุมนั้นมาจอดไว้จำนวนมากและกลุ่มผู้ชุมนุมก็ได้กระจายตัวอยู่ในพื้นที่อย่างหนาแน่นครับ ครับและสิ่งที่ต้องจับตาต่อจากนี้ไปในตลอดช่วงบ่ายนะครับนั่นก็คือการเตรียมความพร้อมและการประชุมร่วมกันระหว่างแกนนำนปช.ในต่างจังหวัดนะครับซึ่งจะมีการระดมความคิดเห็นกันเพื่อจะกำหนดท่าทีในการเคลื่อนไหวใหญ่ที่จะเกิดขึ้นหลังสงกรานต์นี้ครับคุณธีรเดชครับ